สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องพี่ก้อยแชร์ข่าวอีกครั้งนะคะ วันนี้ก็มีข่าวสารเกี่ยวกับเงินเยียวยาจะมาแจ้งให้กับทุกท่านได้ทราบอีกเช่นเคยนะคะ ถือว่าเป็นข่าวดีมากๆสำหรับผู้สูงอายุทั่วประเทศเลยทีเดียว ซึ่งเมื่อย้อนไปในปีที่แล้ว สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั้นสำหรับผู้สูงอายุท่านใดที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐนั้น ก็จะมีการรับเงินพิเศษเดือนละ หนึ่งร้อย บาทนะคะ ในแต่ละช่วงอายุจะได้รับไม่เท่ากัน ซึ่งในปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ล่าสุดทางรัฐบาลได้แจ้งมาแล้วว่า แนวนโยบายนี้ก็ยังเหมือนเดิมนะคะ จะมีการดำเนินการอนุมัติมาตรการดังกล่าวในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ซึ่งปีก่อนๆจะได้รับเงินประมาณเดือนเมษายน แต่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้จะได้รับเร็วขึ้น เดี๋ยวไปดูในรายละเอียดกันเลยนะคะ ว่าจะมีการโอนเงินให้อย่างไร และจะได้รับการคนละเท่าไหร่เงินจะได้วันไหนนะคะ ยังไงฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารเงินเยียวยาจากทางรัฐบาลขอบคุณมากนะคะ ข่าวดีสำหรับผู้สูงอายุทั่วประเทศ รัฐบาลอนุมัติแล้ว แจกเงินให้กับผู้สูงอายุ เป็นเงินเพิ่มพิเศษสำหรับผู้สูงอายุที่มีบัตรคนจน หรือมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ก็คือว่าท่านใดที่เป็นผู้สูงอายุที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ จะมีการรับเงินพิเศษเพิ่มอีกเดือนละ หนึ่งร้อย บาท แต่เงินนี้นั้นจะต้องรับผ่านบัญชีธนาคาร และจะต้องผูกพร้อมเพย์กับหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนด้วย ซึ่งหากท่านใดเคยได้รับแล้วในปีนี้ก็จะได้รับอีก แต่ท่านใดที่ยังไม่เคยได้จะต้องผูกพร้อมเพย์บัญชีกับหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนก่อนนะคะ ซึ่งตอนนี้ล่าสุดได้มีการอนุมัติออกมาเบื้องต้นแล้วสำหรับโครงการนี้ในปีนี้ก็จะได้รับเป็นรายเดือนเดือนละ หนึ่งร้อย บาทเช่นเดียวกัน เพียงแต่ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงรายละเอียดการจ่ายเงินอาจจะไม่เหมือนกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา และจะไม่ได้จ่ายทุกเดือนนะคะ เบื้องต้นจะมีการรวมจ่ายแบ่งเป็นงวดงวด งวดหนึ่ง สามเดือนต่อหนึ่งครั้งนะคะ ซึ่งคาดว่ารอบแรกของปีนี้จะมีการจ่ายเงินเร็วขึ้น โดยคาดว่าจะเป็นในวันที่ หก มีนาคม โดยจะเป็นการรวม สาม เดือนนะคะก็คือจ่ายเดือนละ หนึ่งร้อย บาท ตั้งแต่เดือนมกราคม กุมภาพันธ์ แล้วก็มีนาคม สาม เดือนนี้ก็จะจ่ายรวดเดียว สามร้อย บาทนะคะ คาดว่าจะมีการจ่ายในวันที่ หก มีนาคมปีนี้ และหลังจากนี้ทางภาครัฐจะมีการประกาศออกมาอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่สิ่งที่อยากให้ทุกคนเตรียมตัวก็คือ หากท่านใดเป็นผู้สูงอายุที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ หมายความว่าท่านเป็นผู้ที่ได้รับเบี้ยผู้สูงอายุอยู่แล้ว แล้วก็ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ ที่ใช้สิทธิ์ผ่านบัตรประจำตัวประชาชนด้วยนะคะ ถ้าหากว่าท่านใดยังไม่มีบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกไว้กับเลขบัตรประจำตัวประชาชน ขอให้ท่านไปดำเนินการทำบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกกับเลขบัตรประจำตัวประชาชนให้เรียบร้อยนะคะ เพราะว่าเงินในส่วนนี้จะมีการจ่ายเข้าบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกไว้กับเลขบัตรประชาชนเท่านั้น แต่ถ้าหากผู้สูงอายุท่านใดไม่สามารถเดินทางไปเปิดบัญชีได้นะคะ ท่านสามารถไปกรอกแบบฟอร์มมอบอำนาจให้บุคคลอื่นรับแทนได้นะคะ ซึ่งก็สามารถดำเนินการที่อบต.หรือเทศบาลทุกแห่งใกล้บ้านได้เลย และอีกกลุ่มหนึ่งที่อยากจะแจ้งให้ทราบนะคะ ก็คือกลุ่มเดิมที่ยังอายุไม่ครบ หกสิบ ปีบริบูรณ์ แต่ว่าเป็นผู้ที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐอยู่เดิมแล้ว แต่มาวันนี้ท่านเพิ่งจะอายุครบ หกสิบ ปีบริบูรณ์ และเพิ่งจะเริ่มได้เบี้ยผู้สูงอายุ เมื่อใดที่ท่านได้รับเบี้ยผู้สูงอายุ และท่านเป็นผู้ที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐด้วย บัตรประชาชนอยู่แล้ว ก็ขอให้ไปทำบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกไว้กับเลขบัตรประจำตัวประชาชนให้เรียบร้อย แต่ท่านใดที่ไม่สามารถเดินทางไปเปิดบัญชีได้ สามารถไปกรอกแบบฟอร์มมอบอำนาจ ให้บุคคลอื่นรับแทนได้นะคะ ที่อบต.และเทศบาลทุกแห่งใกล้บ้าน ส่วนท่านใดที่เป็นผู้สูงอายุที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐอยู่แล้ว และมีบัญชีพร้อมเพย์อยู่แล้วนะคะ หรือเคยไปกรอกแบบฟอร์มมอบอำนาจในการจ่ายเงินให้กับบุคคลอื่นรับแทนอยู่แล้ว ไม่ต้องไปทำอะไรนะคะ ก็รอรับเงินเพิ่มพิเศษที่จะมีการจ่ายให้เดือนละ หนึ่งร้อย บาท โดยมีการรวมจ่ายทุก สาม เดือน คาดว่างวดแรกก็คือวันที่ หก มีนาคมนี้จะเป็นการจ่ายสำหรับ สาม เดือนแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ สำหรับเงินที่รัฐบาลจะโอนให้ผู้สูงอายุจำนวนนี้จะเป็นเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพแก่ผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อย ที่ได้รับสิทธิ์ในโครงการลงทะเบียนสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจน โดยผู้ที่ได้เงินจะต้องรับสิทธิ์ในบัตรคนจน และจะต้องเป็นผู้สูงอายุที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปถ้าหากท่านใดเคยได้รับเงินนี้ก็จะทราบนะคะ ซึ่งในปีก่อนๆรัฐบาลจะจ่ายเป็นเดือน เดือนละ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย บาท ตามรายได้ของผู้สูงอายุ และปีที่ผ่านมา รัฐบาลได้มาจ่ายให้ผู้สูงอายุตั้งแต่เดือนกันยายนถึงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และปีนี้ก็มีการดำเนินการอนุมัติ และปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผู้สูงอายุทุกท่านที่มีบัตรคนจนจะได้รับเงินเร็วขึ้นอีกด้วยนะคะ ซึ่งปีที่ผ่านมาจะได้รับเงินไม่เท่ากันแบ่งตามเดือนเกิดและปีเกิด คนที่ได้รับมากสุดจะได้รับ หกร้อย บาทในปีที่ผ่านมานะคะ แต่ปีนี้อาจจะได้รับเท่ากันทุกคน เดี๋ยวยังไงต้องดูรายละเอียดที่ทางรัฐบาลจะประกาศออกมาอย่างชัดเจนอีกครั้งนะคะ ก็สรุปว่าข่าวดีสำหรับผู้สูงอายุรัฐบาลอนุมัติโครงการแจกเงินให้กับผู้สูงอายุที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป และมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจน ก็จะได้รับโอนเงินเข้าบัญชี สาม เดือนรวด งวดละ สามร้อย บาท คาดว่าจะมีการโอนให้กับผู้สูงอายุงวดแรกในวันที่ หก มีนาคม สองพั ห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ รับ สาม เดือนเต็ม ยังไงก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารเงินเยียวยาจากทางรัฐบาลขอบคุณมากค่ะ